Jeg kan bære mere.
Ja,
โอเค โอเค มามามา
det kan jeg også.
เดี๋ยวอะไรนะ
Nej, du er jo til.
Ja.
Skal den i bordet?
Prøv at se her. Jeg kan bære mere, ikke?
Ja.
โอ
Wow.
้ โอ เค
Skal vi pakke ud?
Ja.
Ved du hvad? Jeg er fred.
Ja.
Fordi jeg er tung.
Ja.
Fordi jeg kan godt gå. Kom
โอเค
Wow.
her.
Ja.
1, 2, 3.
Kom
สวัสดีค่
Kom her.
her.
ะ จ้า วันนี้ช่องอิสานเดนมาร์ค เราจะมาเปิดกล่องของฝากอีกแล้วพี่น้อง อันนี้คือคลิปพิเศษนิดนึงนะ พอดีว่าวันนี้มนได้รับกล่องของฝากจาก เมืองไทยนะพี่น้องนะ
Jeg kan kan. Det kan ikke lide.
ก็จริงๆแล้วก็คือ FC คนเดิมนะคะ ที่ส่งมาให้พวกเรามนก็ดีใจจริงๆเลยนะพี่น้อง ทั้งดีใจแล้วก็ทั้งเกรงใจนะพี่น้องเนาะ อันนี้เราส่งมาโดยที่แบบว่าบ่ได้บอกเนาะ
Mor og
อยู่ๆก็มี
hun har ikke sit armbånd.
Far,
อ๋อไม่เป็นไร น้องเอาอะไรมา
Hvad har du ikke?
jeg har ikke min.
Nej, vi må finde det bagefter, ikke?
Mor,
อยู่ๆ
mor.
Ja,
ก็มี
den mor har gemt den.
Har hun det?
อยู่ๆก็มีแบบว่ากระดาษให้ไปเอาเนาะพี่น้องเนาะมันก็บ่ฮู้ว่า เป็นอีหยังอ๋อที่ไหนได้ก็คือพี่คนที่เคยส่งมาให้เราแล้วนะทีนี้
Det så jeg til mor til. Jeg
แกก็ส่งมาอีกค่ะ ขอบคุณมากๆเลย ค่ะ
Og der mig.
อันนี้ขอบคุณสิลูก
ขอบคุณค่ะ
ฟายาขอบคุณค่ะสิลูก
ขอบคุณค่ะ
โอเค ถ้างั้นแม่แกะเลยนะ ไม่รู้ว่าเป็นอะไรนะ
Det her.
โอเค มันเก่งนิดนึง
Sådan.
เก่งมาก
Okay.
เก่งมาก
Så er det min tur.
เดี๋ยวแม่แกะเอง
Nu er det mors tur.
อีหยังเนาะอีหยัง
Sådan.
วะ อะไรนะข้างในรู้ไหม <laughs> น้องย่ากับไฟต้องเรียกคุณป้าใช่ไหมคะ คุณป้าขอบคุณมากๆนะคะ คุณป้า แม่แกะดี
Jeg kan ikke se noget.
Har du?
Måske er det gaver. Eller hvad er det? Kanon? Gaver eller kanon? Ja. Kanon.
ขนมเหรอ
Tror kanon.
ย่าบอกว่าเป็นขนม
Jeg kan se poser.
ย่าบอกว่าเป็นขนม
Så er det ikke kanon, så er det noget i på. Gaver!
อุ้ยอะไรนะ
Gaver!
แต่มันมี3ชิ้น เดี๋ยวนะ
Åh, er der ikke noget, der gave
เอ้ยอันนี้ของแอนย่า
Anja!
Ja.
เฮ้ย
Og hvad står der der?
อันนี้ของฟ้าอ่ะ
Freja!
โอ้โห
Høj, hold da op, hva'?
Og det her, det er til dig, far.
อันนี้เป็นอะไรก็ไม่รู้ เดี๋ยวรอลุ้น
Dig og far.
อย่างเนาะอย่างเนาะ
Nej.
เอาเปิดสิลูก เปิดลูกอันย่าเปิดอะ
Kom, vi skal åbne.
Skal far hjælpe dig?
ฟ้าให้ฟ้าช่วยไหมคะ
Mm? Skal far hjælpe dig?
Måske den anden vej her.
เนี่ยเปิดอันนี้ออกเลย
Der er en pose.
ใจเย็นๆใจเย็นๆอันนี้ใจเย็นๆมานี่เปิดใช่ไหม
Skal jeg hjælpe dig, Freja? Ja? Ja?
เอามา
Mm?
Og det her.
มาต่อตรง นี้อีก
Du skal hjælpe mig.
Så kan jeg hjælpe dig.
ให้ฟ้าช่วยให้ฟ้าช่วย
Okay, så vent lidt. Jeg skal lige have saksen.
ฟ้าจำได้ไหมต้องบอกว่าอะไร Hvad skal du sige, skat? ฟ้า
Må jeg låne saksen?
Her.
ฟ้า Hvad skal du sige, ฟ้า
Okay, jeg venter til at kigge.
Freja?
โอเครอฟ้าก่อน
Måske tøj.
Se. Så kan du pakke den ud.
โอเคเอาให้ฟ้าก่อนให้ฟ้า ก่อน
Ja, her. Her.
Okay. Vi skal det samme.
โอเค
Åh,
Skal jeg kigge.
vent lidt. Vi kan lige gøre det her også. Ja.
Der mangler lidt også her.
Sådan.
Jeg kigger ikke.
Og så lige her. Sådan.
อะไรอ่ะนะฟ้าอะไรอ่ะลูกนี่ตื่นเต้นมากเลย
Sådan. Øj, hvad er det?
โอ้โห
Øj, hold da op.
อ่าฮะเดี๋ยวแม่ดูก่อนนะ
Hvad? Hold da op.
Termin.
Har hun kun
ว้
Nøj, hvad?
det?
ายเดี๋ยวมีอีกเดี๋ยวฟ้าชอบไหมคะ
Se.
Ja.
ว้า
Jeg kigger, hvad jeg har, mor.
ว เดี๋ยวแม่ดูของน้องก่อนโอเค
Mm.
Det er jo spændende noget.
สวยจัง ฟ้าสวยไหม
Mega
Ja.
สวยไหมคะไฟแอนยาแม่ถามน้องก่อนได้ไหมฟ้าสวยไหมคะชอบไหมคะ
spændende.
Skal jeg kigge noget mere?
Ja, hvad
Skal vi?
เปิด ต่อไม่รอแล้วนะ
er der mere? Hvad mere er der nede i?
Jep,
อะไรอีกนั่นน่ะ
jep,
โอ
Hvad er det?
jep, jep.
้
Hvad er det?
ว้า
Vi har det måske det samme.
ว
Nøj.
เรียนคนนี้โอ
Hov.
Måske.
้อันนี้สวยว้าว
Det er tøj.
Nøj.
Jeg tror det, jeg vil gerne have den her på.
เดี๋ยว
Vil du have den på?
Yeah.
Nej.
Kig om der er mere tøj.
ว้าว
Der er mere tøj.
ตัวนี้ก็สวยนะจ๊ะ
Er der mere tøj?
อันนี้สวยอุ้ย
Nøj. Hvad er det?
อะไรนะอุ้ ย
Hvad er det?
Sådan.
Kjole?
Det er også en kjole.
Det er kjole.
Så er det min tur.
โอ เค
Nej, hvad?
เดี๋ยวให้ฟายาขอบคุณค่ะ
Meget lidt
Hvad?
ก่อนฟายาเทียขอบคุณค่ะสิลูก
ขอบคุณค่ะ
โอเคเก่งมากอ่ะเดี๋ยวทีนี้ก็ตามพี่อัญญาเปิดบ้างนะฟ้าแค่เล็กเพนซ้ำ
Nu jeg kan have den på. Det med Enjani.
โอเค ฟ้า hun vil gerne have den der på.
Jeg har noget med poser i, eller
Vil du have den der på?
Ja,
bare sådan.
med Enjani.
Okay, så
โอ
vent lidt.
Det der er lidt meget.
้
Jeg håber.
Så tager vi lidt kjole på.
Ja.
Ikke? Gør vi her.
Kom.
ฟายอยากใส่ชุดสีส้มเลยค่ะพี่น้องจ๋า
Sådan.
เปิดแล้วใส่เลยเนาะมันงามเนาะ มันงามเนาะอดใจบ่ได้เนาะก็เลยอยากใส่เลยจ้า เดี๋ยวดูกันว่าใส่แล้วจะสวยไหม
Ja. Ja.
อันนี้สีแดงคืออะไรอะลูก ว้
Jeg har
สีแด
าว
ง
สีแดง
Eller
ว้าว
Åh.
แม่ชอบไหม
Skal vi lige have den her.
ชอบ
ชอบค่ะลูก
Sådan.
ชอบค่ะ
Og så armene.
Kjole.
Der.
ว้าว skat, det er sådan man kan.
Er det sommerkjole sådan tynd?
Der.
Ja,
Sådan.
eller fest til fest.
Så skal vi lige, vent lige lidt.
Og så var det jo i morgen.
Hvad er det her?
I morgenคืออะไร
Jamen, vi har jo ikke flere fest.
Det er sådan noget her, man lige skal binde her med en sløjfe, ikke?
โอ้
Nej, det er lidt
หรือว่า
Jo, jo,
meget.
første skoledag ก็ได้
nej, nej.
Ja, jo,
ใส่ไปโรงเรียนวันแรกก็ได้
Nå.
Nu kommer der noget sort.
Nu så.
ว้า
Nej.
Nu er det
ว
Åh, det er sejt.
på.
เอาเปิดดูเปิดดูเปิดดูไหนกรรไกรอยู่ไหนกรรไกรอยู่ไหน
Tak, tak, tak.
Sådan.
ว้าวไอเนี่ยดูสิ
Se.
ว้าว ว้า
Er det her noget
ว
Man skulle have bundet den her, så skal man binde en sløjfe foran.
papir?
อันนี้ไม่อันนี้แกะให้ได้
Ja, det er
อุ้ยอันนี้ซ้ายสิคะ
Nå.
มันเยอะอีกนะคะถ้าใช้กรรไกรไม่
Ja, det.
Ja.
ได้โหน้องไฟ ตอนนี้กำลังไปหมุนกระโปรงอยู่นะคะพี่
Nøj, hvad?
Det er min.
น้องจ๋า
Ja.
Det er med indjønning.
Åh,
Ja, indjønningen på.
oh, oh, oh.
ว้าวอุ้ย
Det er øjenskærm.
Jeg prøver at se det seje.
Mhm.
Ja, og så skal du ned.
Eller bukserne. Wow. Vi går sådan siger ikke også?
Nøj.
Okay, okay. Ui, ja. De passer til hinanden.
Nej, hvor fint, hva'?
Det gule og det gule og sort og.
สีเหลือง สีเหลืองก็สีแดง
Det er gult. Det er gult hår.
โอ้ว้า ว
Ligesom øjenskærm.
ว้าว
Det er en tag.
Mm.
Ja.
Er det det?
Ja.
Der er mere.
โอเค
Øj. Du har også fået sådan en.
Nej.
ว้าว
Ja, det er en sjov her.
สีเดียวกันเลย
Ja.
Det er en sjov.
Ja, jeg har også.
ชุดแฝด ชุดแฝด พอดีเลยลูก
Øj, hold da op.
ทำไมสวยอย่างนี้นะชุดเนี้ย
Det er indjønning.
Nå, så bliver I ens.
Det er anti.
Vi vasker af.
Hvad er det der?
Hva? Er den god, Freja?
Det ved jeg ikke.
Er
Vil du prøve
Ja.
den god?
på?
Det der, der
Mm.
er varme. Sådan stykker, og man tager på.
<laughs>
Det
Hva?
ว้าวไอ เนี้ย
ligner jeg Elsa.
สวยไหมไอเนี้ย
Ja.
สวยมาก
สวยมาก
Må jeg har fået noget blåt tøj?
ว้าว อันนี้ก็ชุดแฝดอีกแล้วจ้ะพี่น้องจ๋า
Ej, det lommer.
Den er også ligesom Frejas.
Lommer her.
ชุดแฝด
Mm.
ว้าว
Mm.
สวยค่ะ
Lommer, lommer.
Næste. Du, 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 du.
Det er min tøj. Det er min
Hvad står der på den?
Det er den samme.
tøj. Ej.
Mega mine.
Ej.
Mega mine.
Sommerfugl, sommerfugl.
Mm.
Mikke Mine.
Så,
Ja.
sommerfugl, sommerfugl.
Så var det hvid tøj.
Det er sommerfugl, sommerfugl.
Det er da de samme.
Så bliver I helt ens, hva'?
Åh ja.
Hold da op.
Så bliver vi tvillinger.
เหมือนกันทุกตัวเลยจ้ะพี่น้องเป็นเซตในไส้สุดแฝดหลายสุดแล้ว <laughs> ในไส้สุดแฝดหลายสุดเลยจ้ะพี่น้อง
Ej mor, den her passer til den her.
แล้วลูก
Er den lyserød?
ยาไม่เป็นไรมันสีอ่อนโอเค
Det passer til den der.
โอเค
Og jeg har også, Anja. Ja.
Ja, den er også lyserød.
Anja, jeg har også.
Mor!
Anja, jeg har også.
อันนี้ของ น้องกัน โอเคอันนี้ก็สวยจ้ะพี่น้อง
Hvad er det for en?
Det er jeres.
Er det vores? Nå, er du sikker på det?
Vi stadig.
อย่าโอมนะ เลย
Mor åbner.
Okay. Mor, far kan ikke.
Nå, far kan ikke.
Mor kan godt. Jeg kan også. Anja kan også.
Kan du også? Nå ja.
โอ้พายาชอบมากชอบมากไหมคะ Kan du godt lide det?
Ja.
ชอบมาก ค่ะ
Prøv at lugte.
อืม
Og måske var det også til os.
Yeah. ว้าวไปเอาตัวนี้ไหมลูกตุ๊กตา
Hej. Ej.
Er de her to det samme?
Nej.
Nej,
Nej.
nej.
เอาคนละตัวเอา คนละตัว
Bare samme ansigt.
Yeah เอาคนละตัว ว้ าว
Det er også samme ansigt.
ดีใจไหมลูกดีใจไหมลูกนั่งดีๆนะเนี่ยนะ
Far, har du ikke nogen?
นั่งดีๆ
Ja, jeg har ikke fået nogen på.
Så kan du lege med min.
Må jeg lege med din? Nå, det var godt. Tak. Nå, tak.
Jeg vil ikke have din.
Vil du ikke have den?
Nej.
Nå. Jo.
Okay, jeg vil have den.
Nå, okay. Det er godt.
Må jeg åbne?
อืมเอาเปิดดูเลยลูก
Ja, kan du lukke den op?
ไปเปิดได้ไหมคะอืม
Jeg tager den ud. Mund!
มันมีหมวกด้วยอันเนี้ ย
Ej, mor!
เย้โอเค
Hvor er saksen?
Hvad? Saksen?
Hvor er saksen?
Skal jeg gøre det?
Nej.
เดี๋ยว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 
Hvad? Skal jeg ikke gøre det?
อุ้ย
Så ikke det går i
Nej.
หมวกมันใส่ไม่ได้
stykker.
Ej, det her, det er...
Kom. Kom.
Ja. Det er bare glat.
อุ้ยหมวกมันใส่บ่ได้หมวกมันก็ใส่บ่ได้วะเนี่ยอุ้ยมันเด้งเหรอ
Sådan. Det tror jeg.
Hopper ud.
Her.
Hopper.
Se, så kan du tage den på.
นี่ใส่ได้แล้วลูก
Se.
นี่อันเนี้ยใส่ได้แล้วอุ้ย
Se.
Jeg kan ikke få den på.
Af hovedet. Se.
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
Hun er på numse.
นี่
<laughs> Ja. Se, så kan hun få hue på.
อันนี้นี่เห็นไหมนี่
Ikke ja.
Se, så kan hun få hue på.
Ej.
Ej, jeg kan ikke se på den mere.
แม่
Hov.
Det er sko.
Sådan.
Nej.
หนู
Nej, den skal ikke der.
Det er sejt, ikke?
Jo, det er en hue.
ดีไซน์นะลูกนะ
Nej, det skal ikke. Hun er ikke lavet med det.
ว้าว
Se, den der har også fået en hue på.
เอย่า เอย่าชอบตัวไหนเอย่าชอบตัวไหน
Mm.
Dem her.
ตัวนี้เหรอลูกโอเค
Og den.
ย่าชอบตัวนี้ <laughs> อันนี้ของใครนี่ถ้างั้นของแม่เหรอ หายคนละตัว
Ej, Freja, hun har sådan en sommerhat.
<laughs> แม่ เอาตัวนี้นะ ไหนไหนไหนของฟ้าย่าแม่ใส่ให้
Yes. Må jeg prøve, fordi den er strik?
อันนี้นั่งดีๆนั่งดีๆ
Den er strik.
โอเคเอาจับจับจับโอ้ยมันเห็นบ่ได้ลูกผมมันสิยุง
Du glemmer.
Så holder du håret, så skal jeg lige. Hov.
Er den god, Freja?
Jeg er heldig.
Ja, du er heldig.
<laughs>
Jeg er heldig. โอเค
Ja.
Op.
น้องไฟย่าบอกว่าโชคดีจังเลยแม่
Hvor skal jeg gøre det?
ถ้างั้นก็ต้องขอบคุณคุณป้าก่อนนะแอนย่านะ Man skal sige tak, skat.
Tak.
ขอบคุณค่าก่อน
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
Når vi skal holde.
อย่าอะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณป้านะคะ ที่ส่งมาให้หลานๆอีกค่ะ
ขอบคุณค่
ขอบคุณค่
เด็กๆดีใจ
ะ
ะ
มากเลยค่ะ ฟายานี่ใส่เลยนะคะ ชุดสวยนี่ พี่อัญญาบอกว่าเดี๋ยวค่อยใส่
Ej, sløjfe. Sløjfe, sløjfe. Ej, det er cool.
พี่เขาไม่ได้ประสงค์ออกนามนะมนก็เลยไม่ได้พูดชื่อพี่ เขานะคะพี่น้อง
Jeg har også en kjole på.
Ja, må se gang.
ยังไงมนก็ขอให้คุณพี่และครอบครัวมีความสุขมากๆนะคะ
Kan du stille op?
ตอนนี้พี่อัญญากำลังไปลองชุดอยู่ค่ะพี่น้อง
For den kan stå.
Mm.
เบื้อง อัญญาสิเลือกลองชุดใดด้วยพี่น้อง
Ej, den kan det.
Kan du?
สงสัยจะชอบมากชุดนี้เนาะใส่ทั้งหมดกันนะอัญญาบอกว่ามันเท่ ชุดนี้มันไซส์อัญญาบอกว่ามันเท่ใช่ไหมลูก เท่ เท่ใช่ ไหม
Jeg vil gerne have den på.
โอเค หนูชอบ
I morgen.
พรุ่งนี้เหรอ
Nej, i overmorgen.
I overmorgen.
โอ้มอน
Skole.
สกูลพรุ่งนี้วันจันทร์ต้องกลับไปที่โรงเรียนอีก เพราะว่าแม่เริ่มไปทำงานแล้วอัญญาบอกว่าจะใส่ชุดนี้ไป ใช่ไหม โอเค จ้าพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณอีกแล้วอีกเช่นเคยขอบคุณพี่ ที่ส่งของมาให้หลานๆพี่น้องหลานๆดีใจมาก แบบว่าดีใจมากไม่รู้จะขอบคุณยังไงอะค่ะ ขอให้พี่และครอบครัวมีความสุขมากๆปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวลนะคะอะ
อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณป้าด้วยนะที่ส่งมาให้ไอ้เนี่ยเข้าใจไหม Der er en, der sender gave til dig og fejrer.
To gaver.
To gange, ja, สองครั้งแล้ว
Med ขนม
Ja ครั้งก่อนก็คือขนม
og tøj.
ครั้งนี้ก็คือเสื้อผ้า โอเค ว้าว